วันนี้ผมจะมาเล่าถึงระยะเวลาในการบังคับคดีนะคะ ซึ่งเป็นคำถามที่เพิ่งได้รับมาเหมือนกัน เพราะผมได้พูดถึงการบังคับคดีไว้หลายคลิปแล้วนะคะ ปรากฏว่าคำถามนี้คือถามมาว่า ถ้าในกรณีที่ทรัพย์ที่ถูกยึดแล้วนะคะ แล้วไม่สามารถที่จะขายทอดตลาดได้ ภายในระยะเวลา 10 ปี นับตั้งแต่ศาลมีคำพิพากษา ปรากฏว่าต่อมาในปีที่ 11 หรือ 12 ยังไงก็ไม่รู้แหละ ดันขายได้ขึ้นมา เงินที่ได้จากการขายทอดตลาดนั้นเกิน 10 ปีไปแล้ว นับตั้งแต่วันที่ศาลมีคำพิพากษา เงินนั้นจะเป็นสิทธิ์ของลูกหนี้หรือเป็นสิทธิ์ของเจ้าหนี้นะคะ รวมถึงการอายัดเงินเดือน อายัดเงินในบัญชี เขามีวิธีการคิดกันอย่างไรบ้าง เข้าสู่ประเด็นแรกก่อนเลยว่า ระยะเวลาในการบังคับคดี 10 ปีนั้นเนี่ยเขานับกันอย่างไรหนึ่งก็คือว่าให้ดูว่าวันที่ศาลมีคำพิพากษานั้นคือวันที่เท่าไหร่ก็ให้นับ 10 ปีไป บางครั้งก็อาจจะบอกว่า 10 ปีบวก 1 เดือน อันนี้เพื่อความปลอดภัยก็เอาแค่วันที่อ่านคำพิพากษาก่อนก็แล้วกันนะคะ ถ้าคดีมีการอุทธรณ์ฎีกา ก็คือนับตั้งแต่วันที่ได้อ่านคำพิพากษาในคดีของศาลสุดท้ายนั่นแหละค่ะ คือถ้าไม่มีการอุทธรณ์ฎีกาก็คือของศาลชั้นต้น ถ้ามีการอุทธรณ์ก็ของศาลอุทธรณ์ ถ้าฎีกาก็คือนับตั้งแต่วันที่อ่านคำพิพากษาของศาลฎีกาอ่านนะคะ ไม่ใช่ลงวันที่ในคำพิพากษา เพราะว่าโดยทางปฏิบัติแล้วเนี่ย เมื่อศาลฎีกาหรือศาลอุทธรณ์ทำคำพิพากษาก็จะมีการลงวันที่ไว้ และต่อมาเนี่ยส่งคำพิพากษาฉบับนั้นเนี่ยมาให้ศาลชั้นต้นอ่าน ดังนั้นก็คือดูวันที่อ่านในรายงานกระบวนพิจารณา โอเค ได้ละ ข้อแรกเรื่องของ 10 ปี นับตั้งแต่มีคำพิพากษาเขาคิดกันยังไง ข้อที่ 2 มาประเด็นว่า ถ้าในกรณีที่เจ้าหนี้ยึดทรัพย์ภายใน 10 ปี แต่การขายทอดตลาดนั้นเกิดขึ้นในปีที่ 11 หรือ 12 หรือสมมุติว่าการขายทอดตลาดนั้นเกิดในปลายปีที่ 9 แล้วอยู่ระหว่างการทำบัญชีรับจ่าย มันครบระยะเวลา 10 ปี เงินที่ได้จากการขายทอดตลาดนั้นต้องจ่ายให้กับเจ้าหนี้ หรือต้องคืนให้กับลูกหนี้ เพราะมันเกินระยะเวลา 10 ปีไปแล้ว อันนี้นะคะก็คือว่ามีคำพิพากษาศาลฎีกาออกมาเป็นแนวและบรรทัดฐานเดียวกันว่า การบังคับคดี 10 ปีนั้น เขาให้ดูที่การที่เจ้าหนี้ใช้สิทธิ์ในการยึดหรืออายัดทรัพย์สินนั้น ส่วนเมื่อใช้สิทธิ์แล้วเนี่ยจะขายได้เมื่อไหร่ แม้ว่าจะเกิน 10 ปีก็ตามเนี่ยเขาไม่สามารถที่บังคับให้ใครมาซื้อทรัพย์จากการขายทอดตลาดได้ ดังนั้นสรุปความถ้ายึดภายใน 10 ปี แม้ว่าจะขายได้ในปีที่ 11 12 13 ก็ตาม เงินที่ได้จากการขายทอดตลาดต้องจ่ายให้กับเจ้าหนี้ก่อน แล้วถ้าเหลือค่อยคืนให้กับลูกหนี้ ส่วนการคืนทรัพย์สินให้กับลูกหนี้นั้นเนี่ยไม่ต้องคอยถึง 10 ปีนะคะ ถ้าดูว่าสามารถชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้ที่ดำเนินการยึดอายัดเรียบร้อยแล้ว และไม่มีเจ้าหนี้รายอื่นมาขอเฉลี่ยทรัพย์ แล้วทรัพย์สินนั้นเหลือก็สามารถที่ส่งคืนให้กับลูกหนี้ได้เลยนะคะ ส่วนกรณีต่อไปในเรื่องของการอายัดเงินเดือน หรือเงินในบัญชีหรือสิทธิเรียกร้องอื่นๆที่ลูกหนี้พึงมีพึงได้หลังจาก 10 ปีไปแล้ว มาดูในส่วนของข้อแรกก่อนเลยนะคะ ในเรื่องของการอายัดเงินเดือน มีคำถามว่าสมมติว่าในปีที่ 9 เจ้าหนี้รู้ว่าฝนทำงานที่บริษัทกเจ้าหนี้ก็มาอายัดเงินเดือน ก็เป็นไปตามเกณฑ์ละค่ะ ก็คือ 30% จะต้องมีให้ฝนใช้ขั้นต่ำ 20,000 บาท ปรากฏว่าผ่านไปแล้ว 1 ปี พอครบ 10 ปีแล้วเนี่ย คำถามคือว่าเจ้าหนี้เนี่ยยังสามารถที่จะได้รับเงินเดือนของฝนตามที่อายัดเนี่ยต่อได้อีกหรือไม่ เพราะมันครบระยะเวลา 10 ปี ซึ่งกรณีนี้เนี่ยก็มีแนวคำพิพากษาศาลฎีกาที่ออกมาแล้วก็เทียบเคียงคล้ายกับการยึดทรัพย์แล้วก็การขายทอดตลาดค่ะ เพราะเขาถือว่าเจ้าหนี้นั้นเนี่ยได้ใช้สิทธิ์ในการที่จะอายัดเงินเดือนของฝนนั้นก่อนที่จะครบระยะเวลา 10 ปี ส่วนเงินเดือนของฝนแม้เกิน 10 ปีไปแล้วเนี่ยก็มีหน้าที่ต้องนำส่งกรมบังคับคดีนะคะ ถ้า การชำระหนี้นั้นยังไม่ครบถ้วน แต่คราวนี้สมมุติว่าพอครบ 10 ปีแล้วก็1 เดือน ปรากฏว่าฝนลาออกจากบริษัทนี้ แล้วไปทำงานที่บริษัทใหม่ ถามว่าถ้าแบบนี้เนี่ยเจ้าหนี้มีสิทธิ์ที่จะไปขออายัดเงินเดือนฝนที่บริษัทใหม่ได้หรือไม่คำตอบคือไม่ได้นะคะ เพราะว่า ถ้าเจ้าหนี้จะไปขออายัดเนี่ยมันเป็นการตั้งสิทธิ์ใหม่ ซึ่งมันเกินระยะเวลา 10 ปีไปแล้ว แล้วถ้ามีคนถามว่า แล้วถ้าลาออกจากบริษัทเดิมไปละช่วงหนึ่ง3 4 5 6 7 เดือนก็แล้วแต่ แล้วก็ระหว่างนี้ก็หาสมัครงานที่ไหนไม่ได้ แล้วกลับ มาทำงานที่บริษัทเดิมอีก แบบนี้ถือว่าบริษัทเดิมต้องส่ง เงินเดือนตามที่เคยอายัดนั้นเนี่ยเข้าไปในกรมบังคับคดีหรือไม่ กรณีนี้ฝนเทียบเคียงว่าน่าจะไม่ต้องนะคะ เพราะว่าเมื่อฝนเนี่ยได้ลาออกหรือขาดสิทธิ์หรือว่าถูกให้ออกจากบริษัทเดิมไปแล้วเนี่ยบริษัทเดิมก็ไม่มีหน้าที่ที่จะต้องส่งเงินเดือนของฝนเนี่ยให้กับบังคับคดีต่อไป ต่อมาแม้ว่าระยะเวลาผ่านไปแล้วเนี่ยถ้าฝนจะกลับเข้ามาทำงานอีกเนี่ย เนื่องจากว่าช่วงแรกมันขาดตอนไปแล้ว แต่เพียงแค่ว่าขอให้ทางบริษัทหรือลูกหนี้เองเนี่ยแจ้งไปยังบังคับคดีว่าปัจจุบันนี้ได้ลาออกหรือไม่ได้ทำงานที่นี่แล้ว ดังนั้นจึงไม่สามารถที่จะส่งเงินเดือนเนี่ยเข้าไปในคดีเหมือนเดิมได้แล้วนะคะ ส่วนกรณีของการอายัดเงินในบัญชีก็เหมือนกัน สมมุติว่านี่แหละอีกสัก 3 วันจะครบระยะเวลาในการบังคับคดี ถ้าเจ้าหนี้ได้ทำการส่งหมายมาเพื่ออายัดเงินในบัญชี แล้วธนาคารเนี่ยดำเนินการล็อกเงินไปแล้ว แต่เพียงแค่ยังไม่ได้ส่งไปยังกรมบังคับคดี กรณีนี้ถือว่าถ้าธนาคารไม่ได้ส่งภายใน 10 ปีเนี่ยธนาคารต้องส่งหรือไม่ อันนี้ฝนเข้าใจว่าต้องส่งนะคะ เพราะว่าเจ้าหนี้เขาใช้สิทธิ์ในเรื่องของการล็อกและอายัดบัญชีไว้เรียบร้อยแล้ว ส่วนกระบวนการในการส่งเงินเข้าในบัญชีของกรมบังคับคดีนั้น มันเป็นกระบวนการ ทางธุรการของธนาคารเอง หรือถ้ากรณีที่มีการอายัด เงินในบัญชีเข้าไปในกรมบังคับคดีแล้ว แต่ว่าอยู่ระหว่างการทำบัญชีรับจ่าย และการทำบัญชีรับจ่ายนั้นทำให้เกินระยะเวลา 10 ปี อันนี้เงินจะเป็นสิทธิ์ของใคร ฝนก็ถือว่าเงินยังเป็นสิทธิ์ของเจ้าหนี้ เพราะว่าเจ้าหนี้เนี่ยเขาใช้สิทธิ์ในการที่จะติดตามยึดอายัดเนี่ยภายในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดแล้วนะคะ ส่วนอีกเรื่องนึงพูดถึงเรื่องของสิทธิเรียกร้องที่อยู่ที่บุคคลภายนอก ถ้าปรากฏว่าสิทธิเรียกร้องที่อยู่บุคคลภายนอกนั้น มีหน้าที่ต้องคืนกลับให้กับลูกหนี้หลังจาก 10 ปี นับตั้งแต่ศาลมีคำพิพากษา แต่ตัวเจ้าหนี้เองเนี่ยได้ใช้สิทธิ์ในการที่แจ้งไปยังเจ้าหนี้แล้วว่า เฮ้ย ตอนนี้คุณใช้ได้ทรัพย์สิน แต่เมื่อเกินข้อกำหนดแห่งสัญญาระหว่างลูกหนี้กับบุคคลภายนอกเนี่ย ทรัพย์สินอันนี้เนี่ยทางเจ้าหนี้เขาต้องการที่จะยึดเพื่อที่จะไปใช้ในการบังคับคดี อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะคะฝนเห็นว่าถ้ากรณีนี้ก็ถือว่าเจ้าหนี้เนี่ยใช้สิทธิ์ในการบังคับคดีภายใน 10 ปี ดังนั้นแม้ว่ามันจะขายหรือจะมีการส่งมอบเข้าไปในกรมบังคับคดีเกิน 10 ปี เจ้าหนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับชำระหนี้ก่อน และถ้าเหลือก็ต้องส่งมอบให้กับลูกหนี้เหมือนกันนะคะ ส่วนเมื่อกี้มีคำว่าเฉลี่ยทรัพย์ เฉลี่ยทรัพย์ก็คือหมายความว่าเจ้าหนี้ท่านใดที่ศาลมีคำพิพากษาแล้วนะคะ แล้วก็มาตรวจสอบดูปรากฏว่ามีทรัพย์สินลูกหนี้อยู่ในคดีที่ได้รับการยึดอายัดไว้เนี่ย เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาสามารถที่จะไปแสดงสิทธิ์ของตนก็คือโดยใช้คำพิพากษาแล้วก็ขอเฉลี่ยทรัพย์สินเพื่อที่จะขอรับชำระหนี้ได้นะคะ ซึ่งการเฉลี่ยทรัพย์นั้นเนี่ยถ้าเป็นกรณีทรัพย์ที่มีบุริมสิทธิ์หรือทรัพย์ที่ติดจำนองเนี่ยต้อง นำไปชำระหนี้เจ้าหนี้จำนองให้ครบถ้วนก่อน แล้วเท่าเหลือเท่าไหร่ค่อยมาเฉลี่ยกัน เช่นสมมุติว่าที่ดิน1แปลงขายได้5ล้านบาท แล้วปรากฏว่าติดหนี้จำนองอยู่แค่3ล้าน ดังนั้นมันจึงเหลือเงินอยู่2ล้าน เงิน2ล้านเนี่ยถ้าสมมุติว่ามีเจ้าหนี้รายอื่นๆเข้ามาสัก 3-4 ราย เพื่อที่จะมาขอใช้สิทธิ์ในการเฉลี่ยทรัพย์ชิ้นนี้ ก็สามารถที่จะขอเฉลี่ยได้จากส่วน 2 ล้านนะคะ ไม่ใช่เฉลี่ยได้จาก 5 ล้านที่ขายได้ เพราะอย่างไรเสียเนี่ยเจ้าหนี้จำนองหรือเจ้าหนี้บุริมสิทธิ์มีสิทธิ์ที่จะได้รับชำระหนี้ตามสิทธิ์ของตัวเองให้เต็มที่ก่อน แล้วส่วนที่เหลือค่อยมาเฉลี่ย กับเจ้าหนี้รายอื่น หรือถ้ากรณีธนาคารกนะคะ มีหนี้2ประเภทคือ 1 เป็นหนี้ จำนองเมื่อกี้ที่ดินแปลงเมื่อกี้ 5 ล้านนะคะ กับ 2 ก็คือเป็นหนี้บัตรเครดิตก็ได้อีก 1 ล้านบาท ดังนั้นถ้าเป็นแบบนี้ถ้าขายได้ 5 ล้าน ธนาคารกเองก็มีสิทธิ์ได้รับแค่ 3 ล้านบาทแรกเท่านั้นในฐานะเจ้าหนี้จำนองนะคะ ส่วนอีก 1 ล้านบาทที่เป็นหนี้บัตรเครดิตนั้นเนี่ยก็ต้องมาเฉลี่ยกับเจ้าหนี้รายอื่น เพราะว่าในส่วนที่จำนองไว้เนี่ยเป็นการประกันหนี้จำนองในส่วนแค่ 3 ล้านบาทนั้นเท่านั้น และถ้าสมมุติว่า เดิมทีประกันไว้อยู่ที่ 5 ล้านบาท แต่หนี้วงเงินที่จดจำนองประกันไว้เนี่ยมีการผ่อน แล้วลดลงเหลือแค่ 3 ล้านบาท กรณีนี้ก็ถือว่าเจ้าหนี้ธนาคารตามวงเงินแรกแม้ว่าจะจดจำนองไว้ 5 ล้าน แต่ในเมื่อหนี้มันเหลือเพียงแค่ 3 ล้าน ก็มีสิทธิ์ได้รับเพียงแค่ 3 ล้านบาท ส่วน 2 ล้านบาทที่เหลือ ก็นำมากองเพื่อที่จะให้เจ้าหนี้ทั้งหลายรวมถึงตัวเองที่เป็นหนี้บัตรเครดิต 1 ล้านเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะมาเฉลี่ยได้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ เพราะว่าบางครั้งฝนก็อาจจะอธิบายแต่ว่าไม่ได้ไปลึกถึงในส่วนนั้น ดังนั้นถ้ามีคำถามเพิ่มเติมอะไรก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้ แล้วก็ถือว่าจะได้เป็นการอธิบายเพื่อที่จะให้เป็นการแบ่งปันความรู้กัน เพราะฝนเชื่อว่าการให้ที่ดีที่สุดคือการให้ความรู้เพื่อให้เราสามารถที่จะนำไปใช้พัฒนาต่อยอดและปรับแก้ให้เหมาะสมกับตัวเรามากที่สุดค่ะ สวัสดีค่ะ